บทที่ ห้า สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะ ในการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาเรื่องสื่อการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Present Perfect Tense สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า นี้สามารถสรุปผลการดำเนินงาน และข้อเสนอแนะได้ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง การดำเนินงานจัดทำโครงงาน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง วัตถุประสงค์ของโครงงาน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษให้สูงขึ้น ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม เพื่อสร้างสื่อการเรียนไว้ทบทวนเนื้อหานอกเวลาเรียน ห้าจุดหนึ่งจุดสอง วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้ในการพัฒนา ห้าจุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมเชื่อมอินเทอร์เน็ต พร้อมโปรแกรมต่างๆ ดังนี้ ห้าจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง โปรแกรม Canva ใช้สร้างสื่อวิดีทัศน์ ห้าจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสอง โปรแกรม Photoshop ใช้สร้างภาพนิ่ง ห้าจุดหนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสาม โปรแกรม CapCut ใช้สร้างภาพเคลื่อนไหว ห้าจุดหนึ่งจุดสาม ประชากรที่ใช้ในการศึกษา ห้าจุดหนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ประชากร จำนวนประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกหก จำนวน แปด ห้องเรียน เป็นนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ คน ห้าจุดหนึ่งจุดสามจุดสอง กลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้ ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเมืองกระบี่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ ทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน ได้มาโดยการสุ่มอย่างง่าย เพื่อทดลองใช้สื่อการเรียนที่สร้างขึ้น ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าจุดสอง สรุปผลการดำเนินงาน สรุปได้ว่าจากการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ การพัฒนาสื่อเพื่อการศึกษาสื่อสารการเรียน วิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง Present Perfect Tense สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ได้บรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อสร้างการเรียนไว้ทบทวนเนื้อหานอกเวลาเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษให้สูงขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นสื่อวิดีทัศน์ที่เป็นสื่อการสอนที่สร้างความสนใจ และช่วยพัฒนาความรู้ให้กับประชากร เป้าหมายให้เห็นถึงความสำคัญของ Present Perfect Tense จึงเป็นสื่อที่มีประโยชน์ เป็นการนำซอฟต์แวร์มาพัฒนาประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประโยชน์พัฒนาให้ความรู้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น ห้าจุดสาม ข้อเสนอแนะ ห้าจุดสามจุดหนึ่ง ควรมีการจัดเตรียมความพร้อมของวิดีทัศน์ เพื่อลดปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ห้าจุดสามจุดสอง ควรมีการจัดทำสื่อในหลายรูปแบบให้มากขึ้น เพื่อให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้น